โอ้จะเป็นเที่ยวพูดส่งเดชไม่ได้หรอกคำว่ารักเป็นเที่ยวพูดส่งเดชไม่เอา
เออ
คำว่ารักมันต้องมาจากความรู้สึกค่ะจะไปพูดเที่ยวพูดบอกรักคนอื่นส่งเดชเดี๋ยวเขาก็ว่า
แล้วที่แต่ก่อนนะให้ฟอร์ดพูดบ่อยเชียวพอฟอร์ดไม่พูดเจ๊ก็ว่าฟอร์ด
อ่ะคนเป็นแฟนกันถ้าไม่พูดว่าไม่รักก็มันก็แสดงว่ามันก็เป็นอะไรอ่ะ
เอ้านี่ตอนนี้ฟอร์ดก็พูดได้แล้วไงแบบเต็มใจด้วย
ใช่ไหมทุกคนอ้าวแต่ก่อนเป็นแฟนกันการถามว่ารักไหมมันเป็นเรื่องปกติค่ะมันเป็นการเช็คความรู้สึก
ตอนนั้นตอนนั้น ตอนนั้นยังเขินอยู่ครับตอนนี้ไม่เขินแล้วอะ
โอ้ยเป็นแฟนกันแต่ไม่กล้าพูดว่ารักกัน
อะรักนะอะพูดแล้วรักนะอันนี้จริงใจมาก
ใช่ไหมทุกคนตลกเป็นแฟนกันแต่ไม่กล้าบอกรักกันตลกมาก
อันนี้อันนี้อันนี้คือแบบตอบแล้วใช่ไหมว่าเป็นแฟนแล้วใช่ไหมหรือว่ายังไง
ไม่ใช่พูดถึงแต่ก่อน
โอ้ย
<laughs> พูดถึงแต่ก่อนจ้ะมันเป็นเรื่องของอดีตนมนานกาเล
เธอไม่เคยเป็นแฟนเก่าเพราะฉันไม่เคยมีแฟนใหม่
อืม จ้าเนาะไปเรื่อยนะ
กล้าสิกล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำเลย
เออ
เออ
อืม บอกให้คนที่ดูหล่อนนะมาซื้อกาแฟฉันด้วยเจ็ดพันกว่าคนน่ะ
เอาทำไมเจ๊รู้อ่ะ
ก็มีคนมาบอกเนี่ยพี่บัญชัยเขาบอก
ของเจ๊ก็คนก็รู้ตั้งเยอะ
ไปบอกมันนะพวกนางอะมาสั่งกาแฟฉันด้วยคนละกล่องคนละกล่อง
ทุกคนอย่าลืมไปสั่งกาแฟพี่แพรรี่นะครับอย่าลืมไปสั่งกาแฟแฟนผมนะ
ไปบ้านเขียวเสือขึ้นตรงหน้าจอก่อน
บ้านเขียวครับบ้านเขียว
แบบหนึ่งก็ขึ้นไม่ได้มันจะมันพีเค
มีคนบอกว่ามีคนบอกว่า แพรรี่เธอเขินดูออก
เขินอะไรคนที่พิมพ์อาการหนัก มันมันเป็นจิ้นกันมันจิกหมอนกันมันอาการหนัก
เออ เนี่ยเนี่ย แล้วเจ๊ก็แบบจีบยากอ่ะ
คนดูอาการหนักมาก
เดี๋ยวนี้เขาเล่นตัวเยอะนะ
ใช่ไหมทุกคน อะไรนะ
เดี๋ยวนี้เขาเล่นตัวเยอะแบบกว่าจะแบบ
อืม
แต่ก่อนแบบเออเขาตามเราเดี๋ยวนี้เราตามเขายากแล้วนะ
อืมอืม
แต่มีคำหนึ่งที่เจ๊เคยพูดไว้ว่า ถ้าฉันสวยอย่ามาจีบฉันนะ
จะไม่เคยพูดหรอกมั่ว
เจ๊เคยพูดเดี๋ยวคำเนี้ยถ้าฉันสวยขึ้นมาอย่ามาจีบฉันนะ
จะพูดตอนไหนฉันจำไม่ได้ ฉันเคยพูดเหรอ
ตอนที่กำลังทำ ตอนที่กำลังทำอันนี้ใหม่
เหรอ ไม่ได้อันนี้จมูกว่าจมูกแท้ค่ะ
ๆใช่ <laughs> รักไหมอ่ะถาถามหน่อย
โอ้จะเป็นเที่ยวพูดส่งเดชไม่ได้หรอกคำว่ารักเป็นเที่ยวพูดส่งเดชไม่เอา
เออ
คำว่ารักมันต้องมาจากความรู้สึกค่ะจะไปพูดเที่ยวพูดบอกรักคนอื่นส่งเดชเดี๋ยวเขาก็ว่า
แล้วที่แต่ก่อนนะให้ฟอร์ดพูดบ่อยเชียวพอฟอร์ดไม่พูดเจ๊ก็ว่าฟอร์ด
อ้าวคนเป็นแฟนกันถ้าไม่พูดว่าไม่รักก็มันก็แสดงว่ามันก็เป็นอะไรอ่ะ
เอ้านี่ตอนนี้ฟอร์ดก็พูดได้แล้วไงแบบเต็มใจด้วย
ใช่ไหมทุกคนอ้าวแต่ก่อนเป็นแฟนกันการถามว่ารักไหมมันเป็นเรื่องปกติค่ะมันเป็นการเช็คความรู้สึก
ตอนนั้นตอนนั้น ตอนนั้นยังเขินอยู่ครับตอนนี้ไม่เขินแล้วอะ
โอ้ยเป็นแฟนกันแต่ไม่กล้าพูดว่ารักกัน
อะรักนะอะพูดแล้วรักนะอันนี้จริงใจมาก
ใช่ไหมทุกคนตลกเป็นแฟนกันแต่ไม่กล้าบอกรักกันตลกมาก
อันนี้อันนี้อันนี้คือแบบตอบแล้วใช่ไหมว่าเป็นแฟนแล้วใช่ไหมหรือว่ายังไง
ไม่ใช่พูดถึงแต่ก่อน
โอ้ย
<laughs> พูดถึงแต่ก่อนจ้ะมันเป็นเรื่องของอดีตนมนานกาเล
เธอไม่เคยเป็นแฟนเก่าเพราะฉันไม่เคยมีแฟนใหม่
อืม
ใช่แล้ว
กล้าเนาะไปเรื่อยนะ
กล้าสิกล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำเลย
เออ
เออ
ขอให้คนที่ดูหล่อนนะมาซื้อกาแฟฉันด้วยเจ็ดพันกว่าคนน่ะ
เอาทำไมเจ๊รู้อ่ะ
ก็มีคนมาบอกเนี่ยพี่บัญชัยเขาบอก
ของเจ๊ก็คนก็รู้ตั้งเยอะ
ไปบอกมันนะพวกนางมาสั่งกาแฟฉันด้วยคนละกล่องคนละกล่อง
ทุกคนอย่าลืมไปสั่งกาแฟพี่แพรรี่นะครับอย่าลืมไปสั่งกาแฟแฟนผมนะ
ไปบ้านเขียวเสือขึ้นตรงหน้าจอก่อน
บ้านเขียวครับบ้านเขียว
แบบหนึ่งก็ขึ้นไม่ได้มันจะมันพีเค
มีคนบอกว่ามีคนบอกว่า แพรรี่เธอเขินดูออก
เขินอะไรคนที่พิมพ์อาการหนัก
เออ
มันมันเป็นจิ้นการมันจิกหมอนการมันประการหนัก
เนี่ย แล้วเจ๊ก็แบบจีบยากอ่ะ
คนดูอาการหนักมาก
เดี๋ยวนี้เขาเล่นตัวเยอะนะ
ใช่ไหมทุกคน อะไรนะ
เดี๋ยวนี้เขาเล่นตัวเยอะแบบกว่าจะแบบ
อืม
แต่ก่อนแบบเออเขาตามเราเดี๋ยวนี้เราตามเขายากแล้วนะ
อืมอืม
แต่มีคำหนึ่งที่เจ๊เคยพูดไว้ว่า ถ้าฉันสวยอย่ามาจีบฉันนะ
จะไม่เคยพูดหรอกมั่ว
เจ๊เคยพูดเดี๋ยวคำนี้ถ้าฉันสวยขึ้นมาอย่ามาจีบฉันนะ
จะพูดตอนไหนฉันจำไม่ได้ ฉันเคยพูดเหรอ
ตอนที่กำลังทำ ตอนที่กำลังทำอันนี้ใหม่
เหรอ ไม่ได้อันนี้จมูกว่าจมูกแท้ค่ะ
ๆใช่ <laughs> รักไหมอ่ะถาถามหน่อย
โอ้จะเป็นเที่ยวพูดส่งเดชไม่ได้หรอกคำว่ารักเป็นเที่ยวพูดส่งเดชไม่เอา คำว่ารักมันต้องมาจากความรู้สึกค่ะจะไปพูดเที่ยวพูดบอกรักคนอื่นส่งเดชเดี๋ยวเขาก็ว่า
แม่แล้วที่แต่ก่อนนะให้ฟอร์ดพูดบ่อยเชียวพอฟอร์ดไม่พูดเจ๊ก็ว่าฟอร์ด
อ้าวคนเป็นแฟนกันถ้าไม่พูดว่าไม่รักก็มันก็แสดงว่ามันก็เป็นอะไรอ่ะ
เอ้านี่ตอนนี้ฟอร์ดก็พูดได้แล้วไงแบบเต็มใจด้วย
ใช่ไหมทุกคนอ้าวแต่ก่อนเป็นแฟนกันการถามว่ารักไหมมันเป็นเรื่องปกติค่ะมันเป็นการเช็คความรู้สึก
ตอนนั้นตอนนั้น ตอนนั้นยังเขินอยู่ครับตอนนี้ไม่เขินแล้วอะ
โอ้ยเป็นแฟนกันแต่ไม่กล้าพูดว่ารักกัน
อะรักนะอะพูดแล้วรักนะอันนี้จริงใจมาก
ใช่ไหมทุกคนตลกเป็นแฟนกันแต่ไม่กล้าบอกรักกันตลกมาก
ตอนนี้อันนี้อันนี้คือแบบตอบแล้วใช่ไหมว่าเป็นแฟนแล้วใช่ไหมหรือว่ายัง
ไม่ใช่พูดถึงแต่ก่อน
โอ้ย
<laughs> พูดถึงแต่ก่อนจ้ะมันเป็นเรื่องของอดีตนมนานกาเล
เธอไม่เคย